ป้าคะ เมื่อกี้หนูจ่ายแบงค์พันนะคะ
จริงเหรอจ๊ะลูก
ป้าครับ กระเพราผมได้หรือยังครับเร่งหน่อยสิครับ
จ้ะจ้ะ
ป้าครับ เมื่อกี้ผมเห็นคุณบุตรจ่ายแบงค์ร้อยให้ป้านะครับ
เอ้า จริงเหรอลูก
อย่ามาพูดมั่วๆนะ เมื่อกี้ฉันจ่ายแบงค์พันชัดๆ
ใช่ฉันก็เห็นอยู่ว่าเป็นแบงค์พันอ่ะ
แต่
เป็นแค่รปภจะไปรู้เรื่องอะไร
ใช่ แกอย่าคิดนะ ว่าพวกฉันจะทำอะไรแกไม่ได้
ป้าครับ เมื่อกี้ผมเห็นคุณบุตรจ่ายแบงค์ร้อยป้าจริงนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก ป้าไม่ถือสา อีกอย่าง ป้าคงสายตาไม่ดี
รปภ
ครับคุณบุตร
ช่วยเอาเอกสารไปส่งให้ฉันหน่อย ซองนี้ให้หัวหน้าแผนกบัญชี ซองนี้ให้หัวหน้าแผนกจัดซื้อ และซองนี้ให้ผู้จัดการ เอาไปส่งให้ถึงมือด้วยล่ะ อย่าให้หาย เพราะมันเป็นเอกสารสำคัญ
แต่นี่มันใกล้จะถึงเวลาพักเที่ยงแล้วนะครับ
ถ้างานแค่นี้ทำไม่ได้เนี่ยก็ไปลาออก งานเรื่องเอกสารง่ายๆแค่นี้
สมน้ำหน้าไอ้รปภนั่น อยากเป็นผู้พิทักษ์คุณธรรมดีนะ เอกสารซองที่สี่เป็นเอกสารสำคัญที่ต้องส่งให้ท่านประธาน ถ้ามันทำพลาดมันต้องโดนไล่ออกแน่นอน อุ๊ย ฉันลืมเขียนชื่อติดไว้หน้าซองด้วยนะสิว่าเป็นของใคร เพราะฉะนั้น มันต้องโดนไล่ออกแน่นอน <laughs>
ขออนุญาตครับ
ไม่เห็นจริงๆหรอคะคุณเสือ เอกสารสำคัญขนาดนี้จะหายไปได้ยังไงคะ รบกวนคุณเสือไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดให้ฉันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมเอาเอกสารมาส่งครับ
เอกสาร เอกสารอะไรคะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
นี่มันเอกสารโครงการ ที่ฉันต้องเซ็นภายในเที่ยงนี้นี่ เอกสารสำคัญขนาดนี้ ทำไมถึงเป็นคุณที่มาส่ง แถมหน้าซอง ยังไม่มีชื่อระบุอีก อย่าบอกนะคะ ว่าคุณแอบเปิดอ่านเอกสารสำคัญ
มัน มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับท่านประธานคือว่า
ค่ะคุณเสือ เป็นคุณบุตรกับคุณเจสินะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องเรียกเข้ามาพบฉัน ฉันได้เอกสารแล้วค่ะ ฉันทราบแล้วนะคะ ว่าคุณได้เอกสารนี้มายังไง ขอบคุณมากนะคะ ที่ยอมเสียสละเวลาพักเที่ยงเอาเอกสารมาส่งถึงมือฉัน คุณไปพักเถอะค่ะเดี๋ยวฉันจะโทรบอกหัวหน้าของคุณให้เพิ่มเวลาพักให้
ขอบคุณนะครับท่านประธาน
คุณเสือคะ ส่งภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ฉันดูด้วยค่ะ
ป้าคะ จ่ายตังค่ะ
ป้าครับ กับข้าวป้าวันนี้อร่อยมากเลยนะครับ
เอ่อป้าครับ เมื่อกี้คุณบุตรจ่ายแบงค์ร้อยให้ป้าครับไม่ใช่แบงค์พันครับ
พูดอะไรของแกเนี่ย
ใช่ เมื่อกี้มันก็แบงค์พันนี่
ผมมีหลักฐานครับ นี่ครับป้า
เกิดอะไรขึ้นคะ
ผู้จัดการครับ คือว่าคุณเจกับคุณบุตรโกงเงินป้าครับ
จริงหรือเปล่าคะป้าแจ๋ว
ป้าก็ไม่รู้ ป้าไม่ทันสังเกต
ผู้จัดการอย่าไปเชื่อรปภคนนี้เลยนะคะ มันอาจจะทำดี ต่อหน้าตอนที่ผู้จัดการอยู่ก็ได้นะคะ
ใช่ครับ เมื่อวานนี้มันยังมาพูดใส่ร้ายพวกเราอยู่เลยครับ
แต่ผมมีหลักฐานนะครับ นี่ครับผู้จัดการ
คุณบุตร คุณเจ เรามีเรื่องต้องคุยกันค่ะ
ผู้จัดการเชื่อรปภกระจอกกระจอกคนนี้เหรอคะ อีกอย่างถึงฉันจะคิดเงินป้าเพิ่มก็ไม่เห็นจะผิดตรงไหนเลยนี่คะ ป้ามาขายของหน้าบริษัทก็ไม่ได้เสียค่าเช่าที่ด้วย
ใช่ครับ เปิดขายหน้าบริษัทก็ฟรี หวังแต่ได้ ไม่ยอมลงทุน
ใช่รปภไม่ไล่ที่ก็บุญหัวแค่ไหนเล่า
ไม่มีรปภคนไหนกล้าไล่ที่แม่ค้าหรอกค่ะ
ท่านประธาน
แม่คะ หนูบอกแม่แล้วไงคะว่าให้พักผ่อนอยู่บ้าน
ก็แม่ไม่อยากอยู่เฉยๆนี่นา
ท่านประธานคะรปภคนนี้มันตั้งใจแบล็กเมลฉันค่ะมันไม่พอใจที่ฉันให้มันไปส่งเอกสาร
ส่งเอกสารที่ไม่ได้บอกว่าเป็นของฉัน ใช่หรือเปล่าคะ คุณรู้ไหมคะว่าเอกสารฉบับนั้นเป็นโครงการสำคัญที่ฉันต้องเซ็นอนุมัติภายในวันนี้ แต่คุณกลับเอาไปกลั่นแกล้งพนักงานที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ดีนะคะ ที่คุณเฟิร์สเขามีความรับผิดชอบ รู้จักแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว
ฉันขอโทษค่ะท่านประธานฉันไม่รู้จริงๆค่ะ
ผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับ จริงๆผมห้ามบุตรเขาแล้วอะแต่เขาก็ไม่ฟังครับ
นี่นาย
พอได้แล้วค่ะ ฉันได้ยินแผนการทั้งหมดของพวกคุณสองคนผ่านกล้องวงจรปิดหมดแล้ว และเรื่องที่คุณทำกับแม่ของฉัน หลักฐานในโทรศัพท์ของคุณเฟิร์สก็น่าจะพอมัดตัวพวกคุณได้ ฉันคงให้พวกคุณสองคนทำงานที่นี่ต่อไม่ได้แล้วค่ะ เชิญ
ท่านประธานคะ
เชิญค่ะ หรือจะให้ฉันแจ้งตำรวจขอบคุณนะคะคุณเฟิร์สที่ไม่มองผ่านความผิด ยอมยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง
ครับท่านประธาน
คุณเฟิร์สจำไว้นะคะ การที่เรายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง บางครั้งเราอาจจะเหนื่อย แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมานั้น คุ้มค่ากับเราเสมอจริงไหมคะคุณกี้
จริงค่ะท่านประธาน
คุณกี้คะ เรื่องประกาศรับสมัครหัวหน้ารปภคุณกี้ไม่ต้องเปิดรับแล้วนะคะ ตอนนี้ฉันได้คนแล้วค่ะ แต่ติดอยู่ที่ว่า คุณเฟิร์สจะพร้อมรับตำแหน่งนี้หรือเปล่า
พร้อมครับ ขอบคุณนะครับท่านประธาน